เพื่อไปใส่พันปักษา รวมรวมแล้วตัวแล้วตัวลูกมันลูกมันเออ
ไม่กูอืมอ้าวอ้าวอาจารย์กูตัวนี้
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวตัวเอามัน
อาจารย์ อืม
มันใส่พันปักษาได้มันเป็นนารูโตะแต่ง นารูโตะ
กูมาแล้ว
จะตายแล้วตัวตัวจะตายแล้วจะตายแล้วตัว
นารุ นารุโตะกูจะตายหรอก นารุโตะตายหรอก
ตายตายตาย ตายแล้วตัว
เอ้ยซุมเนี่ยซุมนารุโตะเนี่ย
มันอยู่หนากูแล้วตัวมันอยู่หนากู แล้วตัวมันเฮียแล้วพี่เฮียแล้ว
เฮ้ย กูเป็นพระเอกเด้
มันเฮียแล้วนะตัว
ไอ้เหี้ยตัวประกอบ
มันเฮียแล้วมันเฮียเอาเป็นว่า เอาเป็นว่า ยิงมาดิแล้วตัวเออแล้วตัวมันหนีมันหนีมันหนี
เออฝุ่นฝุ่นฝุ่นล่าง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 
โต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 ไอ้น้อง
กูเบิงอยู่กูเบิงอยู่เอาเลยเอาเลยเฮ้ยล้างล้างเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออหมูหมูยิงกูอยู่หมู
อืม
จึก
ยี่อะไรวะน่ะกูต้องปีเลยไอ้เหี้ย จะตายจะตาย
ได้ดิ
จะดาวจะดาวโคตรโคตรแบบเจ็บทุกตัวเลย
อืมอืม
เจ็บพีเหี้ย
อืมน่าตาย
ดาว
กูกูเจียมเชิญนั่นมา
มียังวะไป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 เจ้า
อืมบ่ได้แล้วนี่กูกูบ่เรียนมาไอ้อี
เฮ้ยตัวเฮ้ยตัวกูเจอ
ดาวหนึ่ง
สวย
บ้านกูตัวนี้กูเพิ่งไปถล่มมาเมื่อกี้นี่
คนดูห่วย กูแบบคนดูห่วย
อืมอยู่ไสเอ้ยล้าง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 
เอ้ยตัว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 
กูซอยอยู่ กูซอยอยู่
มันจะตายแล้วตัวเอามาเนี่ยตัวมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วตัวเออสวย
กูตายแล้วกูมาแล้ว กูมาแล้ว
ตายพอดี อ้าว
อ้าวกูบ่สูบอืมโตโตเหลี่ยม
กู กูจีซ้ำศพมันแมงโตโตโตมันก็ไปทางนั้นวะโต ไอ้เชี่ย
อ้าวมีคาถาเชิญพอ อย่างเจ๋ง
โตโตเขาดิ
เจ็บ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 
เอามาดิเอาดิ
เจ็บเจ็บเม็ดเดียวแตกเออสวย ล้างล้างล้างอีกตัวล้างอีกตัว
ไม่ใช่ปะ
ฟังฝุ่นฟังฝุ่น แตกยังแตกยัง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 
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มีสองตัว ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
แตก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 
แตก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 
โอ้มันไงพูดไอ้เหี้ย